ไฟท้ายมีการอัปเกรดใหม่ให้ด้วยนะคะ เน้นโทนแดงนะคะ ตัดดำด้วยสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ของประเทศแล้วรุ่นของ XLT สกรูฝากระโปรงค่ะ กระจังหน้าทำเป็นสี แดงตัดสีดำล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นหมุดหลอก อันนี้เป็นแฮมเมอร์แท้ด้วยนะคะ ตรงรุ่นด้วย roll bar ของแฮมเมอร์เช่นเคยนะคะ แล้วก็อะคริลิกที่เสริมเพิ่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่ติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่นะคะ วันนี้เช่นเคยเนาะแอมอยู่ที่ ฟอร์ดนะคะพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะของประเทศแล้วนะคะ แล้วก็ รถที่อยู่ด้านข้างของแอมนี้นะคะ เป็น Next Generation ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นรุ่นของ XLT นะคะ ซึ่งราคานะคะเดี๋ยวจะติดไว้หน้าช่องให้นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ แล้วก็มีทั้งขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีสีให้ลูกค้าได้เลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งที่แอมใส่เพิ่มให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูชุดแต่งเนาะอย่าลืมนะคะที่จะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของแอมให้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แอมจะเอาตัวรถสวยๆนะคะ สไตล์การแต่งต่างๆ สไตล์ออฟโรดต่างๆ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอ่ะ ชิ้นแรกนะคะที่ใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะ นั่นก็คือตัวสกรูฝากระโปรงค่ะทำเป็นสีสามสีนะคะ สีดำด้านตัดสีดำเงาเนาะแล้วก็เสริมหล่อด้วยสีแดงนะคะคลิปด้านข้างแล้วก็ม้ามัสแตงที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงที่เป็นแบบทรงเต็มบานอันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวครอบไฟหน้าค่ะใส่เพิ่มขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าทำเป็นสี แดงตัดสีดำด้วยเช่นกันนะคะ เป็นกระจังหน้าของ วี หก เนาะอันนี้ก็รับเข้ากับตัวชุดแต่งของเขาได้อย่างลงตัวมากนะคะ มีไฟ แอล อี ดี สาม ดวงสีส้มให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ทำให้รถดูมีความสปอร์ตแล้วก็มีความเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านข้างบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ อันนี้เป็นซุ้มล้อที่เราเสริมเพิ่มให้ลูกค้าเพื่อให้มีความหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ ตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นหมุดหลอกสีเงินเงานะคะ อันนี้ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถนะ แล้วก็รวมถึง นะคะ ตัวแม็กยางค่ะ เป็นยางของ Monster เอ ที สาม นะคะ แล้วก็แม็กอันนี้ก็เป็นลายดอกไม้เนาะทำเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำเงาด้วยเช่นกันนะคะ งานแฮมเมอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับบันไดข้างนะคะ อันนี้เป็นแฮมเมอร์แท้ด้วยนะคะ ตรงรุ่นด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยเช่นกันนะคะ สติกเกอร์ ครอบมือเปิดนะคะกันสาดราวหลังคานี้เป็นออปชั่นเสริมที่ทางเราเสริมเพิ่มให้ลูกค้านะคะอ่ะสติกเกอร์มีลายให้ลูกค้าเลือกหลายลายด้วยเช่นกันนะคะอ่ะด้านหลังบ้างค่ะ สำหรับโซนด้านหลังนะคะ roll bar ของ Hamer เช่นเคยนะคะ roll bar แขนยาวนะคะ โลโก้ของเขาชัดเจนเนาะมีไฟเบรกมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะอันนี้เพิ่มความชัดเจนในการขับขี่ได้อย่างดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับ roll bar ของ Hamer นะคะ แล้วก็ส่วนของท้ายกระบะเนาะติดสติกเกอร์ Ranger เล็กๆน้อยๆให้นะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายอันนี้ใส่เพิ่มขึ้นมาเนาะทำให้รถดูสปอร์ตมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวครอบไฟท้ายนะคะตัวไฟท้ายมีการอัปเกรดใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายที่เทียบได้กับตัวท็อปเลยเนาะอันนี้ที่ใส่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะะที่เหยียบบันไดข้างที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ ก็มีมาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวแคป XLT นะคะอ่ะตัวครอบฝาท้ายค่ะสีแดงนะคะ แดงตัดดำเนาะอันนี้ก็จะดีไซน์มาคล้ายๆกับตัวด้านหน้านะคะ เน้นโทนแดงนะคะ ตัดดำด้วยแล้วก็อะคริลิกที่เสริมเพิ่มขึ้นมานะคะคำว่า Ranger อันนี้จะทำให้รถดูโดดเด่นมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึงกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายของ Hamer นะคะ กันชนท้ายที่มันตรงรุ่นของเขามาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็สปอตไลท์ด้านหลังห่วงโอเมก้าสีแดง อันนี้ก็ใส่เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหานะคะกระบะแคปยกสูงในรุ่นของ XLT นะคะแล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกทั้ง XLT แล้วก็ XL Plus นะคะที่มีชุดแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ สไตล์ของ Hamer ลูกค้าที่กำลังมองหาชุดแต่งอยู่นะคะ แล้วก็อยากได้เป็นที่ของ Hamer นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวนะคะ ลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าแอมจะเอาตัวรถรุ่นไหนนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันเนาะเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโอเค